อ่าเรื่องเพื่อนแบน
แล้วเพื่อนแบน
พ่อแม่
แม่บอกว่าสิ้นสุดเขตรั้วโรงเรียนที่ไหนเธอต้องอยู่ที่นั่นห้ามออกนอกโรงเรียนเด็ดขาดอีเพื่อนก็น่าจะคิดว่าเราโกหกเพื่อนก็เลยวีน
เออ
เออ
แบนก็เลยเดินออกไปนอกโรงเรียนฉันก็ไปแล้วก็ร่าเริงว้ายเครปน่ากินตลาดนอกโรงเรียนเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ เออ
แม่ฉัน ฉันได้ยินเลยเสียงแบบดังมาก ชาคาเลน บอกว่าไปห้องมาเป็นป้าเพื่อนทุกคนอะ แหวกเป็นสองทางอะ แล้วแม่ฉันอะเริ่มสาบคุณครูวิชาพละที่กำลังยืดเส้นลุงยามสงสารลุงยาม
รู้หมดว่าโดนสาป
ลุง หลอกหน้ากันหน้านะคะนี่ฝรั่งน้อยนะ ห้ามมันออกนอกโรงเรียนเด็ดขาดลูกเขาเจ้าหายขึ้นมาจะแย่จะได้และทุกคนรู้ว่าห้ามให้อีนี่ออกนอกโรงเรียนอีก
ตลอดไปแม้แต่จะเกิดไฟไหม้ในโรงเรียนก็ตาม
ก็ต้องให้
เธอต้อง
ขังอีนี่ไว้ในโรงเรียน
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ฝรั่งมันมาดูเอานะ
เออแม่อีฝรั่งจะมาดูเอา
เออ